สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องปวีณา Channel by น้องหวึ่งนะคะ มื้อนี้น้องหวึ่งสิพามาป่นปลาค่ะ ป่นปลาดุกค่ะพี่น้อง ปลาดุกก็ไปซื้อเป็นโตบ่มีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาแบบที่เพิ่นหั่นเป็นชิ้นแล้วมาต้มค่ะ ลงมือกันเลยจ้า บักพริกก็บ่ได้คั่วเนาะค่ะเนาะ ต้มเอาเลยค่ะ บักพริก อั่น บักพริกภูบ้านเราค่ะ เผ็ดเผ็ดนะคะพี่น้องเอ๋ย เอาบักพริกลงไปเลยจ้า ก็มีกระเทียมอยู่สามกีบเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิตำบักพริกให้มัน อ่า ละเอียดก่อนนะคะ ตำให้มันแตกก่อน เดี๋ยวสิเอาเนื้อปลาลงจ้า ตำบักพริกก่อนเนาะค่ะเนาะ เราก็สิแกะเอาแต่เนื้อปลาเนาะค่ะเนาะ ปลาดุกมันก็ก้างบ่หลายดอกค่ะ มันตัวใหญ่ แกะเอาแต่เนื้อลงไปตำจ้า ป่นแซ่บแซ่บกับผักกะเดาลวกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผักกะเดาลวก ต้นหอมลวก อ่า ดอกหอมอะค่ะ มีถั่วพูเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวป่นแล้วซะก่อนค่ะ เดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่งผักค่ะ หลายคักค่ะ ผัก ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ใกล้สิตำแล้ว ตำเนื้อปลาแหลกแล้วเราก็สิใส่ต้นหอมเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่ต้นหอมลงไปตำให้มันหอมค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิใส่ อ่า ผงนัวเนาะค่ะเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้าเด้อ ใส่ลงไปเลยจ้า ปลาดุกหลายเนาะค่ะ เลยใส่หลายเนาะ ป่นหลายเติบอยู่ ผงนัวเราก็เลยหลายจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้เราก็สิมาใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้าที่เราต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ บ่ใส่น้ำหลายเนาะค่ะเนาะ ป่นเฮ็ดน้ำเอาะเจาะค่ะพี่น้องค่ะ คันใส่น้ำหลายมันสิบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ น้ำอีกจักหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บ่เฮ็ดน้ำหลายค่ะ ตักใส่ถ้วยกันเลยจ้า บาดนี้ เบิ่งโลดพี่น้องจ๋า เบิ่งผัก ผักหลายอย่างค่ะ มีสะเดาลวกเนาะค่ะเนาะ ต้นหอม ดอกหอมบ้านเราอะค่ะ ลวกแล้วก็ อ่า ถั่วพูลวก ถั่วพูสด ผักชีเนาะค่ะเนาะ บักแตง ผักกาดขาวค่ะพี่น้อง โอ้ ผักหลายอย่าง มาเด้อค่ะ มาเด้อ กินนำกันบาดนี้ ตักใส่ถ้วยค่ะพี่น้อง ใส่ถ้วยก่อน ป่นข้นข้นเนาะค่ะเนาะ กับข้าวเหนียวร้อนร้อน โอ้ย เข้ากันปานหยังค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องจ๋า มามากินข้าวนำน้องหวึ่งจ้า ป่นปลาดุกผักหลายหลายค่ะพี่น้อง ผักสะเดาลวกก็มี มามาข้าวเหนียวนึ่งหลายแท้ค่ะ เต็มเกือบเต็มติ๊บแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อ กินกับ อั่น ป่นบ้านเรานี่คือสิแซ่บค่ะ มามากินข้าวนำกันบัดนี้ อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึ่งก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม พอเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า สวัสดีจ้า